สบายพี่น้อง
สบายดีไหมกินข้าว
สบายสบายดีปะลุงเด้อ
สวัสดีแม่กินข้าม
อ่าสบายดี
สวัสดีป่าลุง
อืม
อ่า
นักกินคำพี่น้อง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
หมอบ้านนอก
มาเป็นดอกพี่น้อง
มาบ้านนอกพี่น้องไอ้ฝาก
ข้างหลังผู้ใดข้างหลังนะ
ตามมาบ้านนอก
ไปนะ
จากไปทางหลังเห็นแต่
สบายดี
หัว
หมวก
พี่น้อง
เจ๊กับเราพี่น้อง
เห็นแต่ใบหมวกผมว่าอยู่
ตัวเจ๊เกาเหลาพี่น้อง
<laughs> ผัว ผัวเจ๊กับเราหรือผัวอัน
สะใจ
ตัวสาวจอยอัน
สาวจ่อย
หัวรวม
เดียวกัน
เดียวกันพี่น้อง
หัวรวมพี่น้อง
หัวรวมพี่น้องไอ้
สบายดีพี่น้อง
พ่อแม่
ตัว
รวมแล้วนัก
มื้อนี้
สาธารณะ
ควบคุมกล้องให้
แม่
สอง ผัวเมียพี่น้อง
ความ
<laughs> สองผัวเมีย
อันครูบ่าวสาวครูใหม่
คำว่าท่านนอนกันเด้อพี่น้องเด้อ
คู่ คู่บ่าวสาว มื้อนี้เพิ่นสิมาไถนาพี่น้องตอนนี้กำลังนั่งปรึกษากันนั่ง
แม่
อืม
กินกินน้ำเย็นๆก่อนพี่น้องเดี๋ยวค่อยลงไถนา
กำลังเกียมบ่
มานั่งกินน้ำยีเด่นกับพี่น้อง
เกียมเกียมพี่น้องใส่น้ำเย็น
อืม
อืมนี่
นั่งกินน้ำยีเด่นกับพี่น้อง
เย็น
มื้อนี้แม่นสิมาไถนาหยังมื้อนี้ ไถนาหยังมื้อนี้
ไถตกกะบ่หรือไถหยัง
ไทยตกกะพี่น้องไทยหน้าอย่างแหละ
อ่า
วันหัวกับมาใช้การกะหมูนัดแซ่บ่ได้
<laughs>
หมูสิพ่อดำเลยบ่
เออหมูสิพ่อดำแล้ว เจ้าได้
หมูสิพ่อดำ
สี่หาตาพี่น้องยากไปแล้ว
อืม
หมูสีดำเพิ่นฮักกวาน
เพิ่นยังบ่ทันได้ดอกเพิ่นจะเอาตำลังว่าซั่น
อ่าเดี๋ยวมื้อนี้เพิ่นนั่นลงมาบ้านน้องแต้ก่อนพี่น้องจักหน่อยเพิ่นก็สิขึ้นโนนสูงคือเก่าแหละ
แม่น มันหลายบ่องพี่น้อง
อ่าหลายหม่อง
เฮ็ดนาหลายทุ่ง
สาวจ่อย
หลายถงหลาย
สาวจ่อยคนมั่นคนดุพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมาซอย
คนดูพี่น้องไปเชื่อกับไปได้
เออไปได้ก็ไปได้มื้อนี้มาซอยทั้งบ้านน้องแต้มื้อนี้
แม่น
ครึ่งวันพี่น้องจักหน่อยเพิ่นก็ขึ้นไปโนนสูง
อืม ครึ่งวัน ไปแล้วท้ายคาดหน้าแล้วแล้วสิขึ้นอืม
โนนสูง อ่าไถนาขาดนาแล้ว
เพิ่นๆก็บ่ได้ไปเลย
เอาก็สิบ่ได้ไป
<laughs>
เพิ่นๆก็ยาวเลยพี่น้องบ่ได้ไปเช้าก็มีคันครึ่งวันน่ะ
แม่น อืม
มันขอนๆแล้วก็บ่ได้ไปเลย
เออวันก่อนว่า มื้ออื่นยังไปก็ได้เนาะ
มื้ออื่นจั่งไปก็ได้เด้
มื้อนี้มาตกก้า
ตกกาบ่มาเลย
นี่พี่น้อง
จะปะเอา
ขาดแล้วเครื่องวันกับวานกาดต่อก็มืด
กา
<laughs>
มือเลยพอดี
ตาว่า บ่ได้คืนหนึ่งพี่น้อง
พอดีคืนหนึ่งพร้อมอีก
ไม่เกินนะ
กินน้ำนอนน้ำคุ้ม
คุ้มค่าเอามาคุ้มค่าเนาะเออ
อยู่น้ำนอนน้ำ
มา
มาเครื่องมือเนาะ
กระเทือนในเครื่องมือแล้วก็อยู่น้ำกินน้ำเลยเนาะกินข้ามอนุญาตบ่กินข้าม
แม่ บอยอนุญาตเด้อ
จ้า จ้าใจลาก็บอกจ้านะแม่
บอยไหม
กินข้าวเช้านะกินข้าวเพลนำ
จ้าอย่างเดียวกินข้าม
ซีไว้
อ๋อจ้านะแม่จ้า
ร้อย
มาแม่กินข้าม
บอยไหมไว้ไอ้ตกปะ บอกซีไว้
มื้อนี้สิเลี้ยงชาวจ้อยหนึ่งวันว่าสิบอกเด้
เอ
บอยร้อย
อสิเรียกหยัง
เลี้ยงหยังชาวจ้อยมื้อนี้เลี้ยงหยัง
พี่น้องครับอนุญาตนะ
ต้ม
ชาว
บอยไหม
เป็ดต้มไก่หรือว่าอิหยังก็ว่าเป็นแม่กินข้ามสิเรียกตาจอยนะหมูกระทะบ
บอยไหมร้อยเร็ว บอกรีบปลาลุงมาเลย
่
ชาวจ้อยมาไถนาซอยมื้อนี้เลี้ยงหยัง
บอก บอกไหมบอกปลาลุงมาไว้
เพิ่นอึ้งเพิ่นได้แม่ใหม่เพิ่นเว้าบ่ได้
เป็นใหม่ๆว่าอึ้งว่า
เพิ่นอึ้งเว้าบ่ได้กินข้ามเว้าบ่ได้
โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรา ไปเบิ่งชาวจ้อยไถนาหรือว่า บ่าวโค้งเพิ่นไถนาพี่น้อง
ลูกสาวแม่จ่อยพี่น้อง
เฮ้ย อาจ่อยไทยหน้า
น้องกิ้งข้ามมายังมาเนี่ย มาเบิ่งแม่จ่อยใช้หน้า บ่ล่ะ น้องกิ้งข้ามมาเบิ่งแม่จ่อยใช้หน้า โอ้ยแม่จ่อยไถนาบ่ธรรมดาจ้ะสาวจ่อยไถนาพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว
เอาย่านตัวนี้แค่ไหนย่านย่าน ไปเลย ชนะพี่น้อง ย่านแถวคันย่านย่านแคมเนี่ยย่านย่าน ชนะพี่น้อง เอ อย่างไปเด้อ หาได้สองไห่พี่น้องประมาณหาตาเนี่ยนะ แล้วปีออกเด้อ
มันขยับได้อยู่
ฮะ ไข่มันดา กินไม่เลย นั่งลงมาร้อยอย่าบ้างตี นั่งลง หัวไทยหน้าพี่น้อง ไทยหน้าหัวพี่น้อง ทักทายน้ำกันนะพี่น้องเด้อ สบายดีแล้ว อร่อย นั่งลงมาร้อย นั่งลง
มึงเอาอีกแล้ว
ไปไทยนา สวัสดีป้าลุง บอกแม่ป้าลุงเอ้ยมาไทยนาเด้อไทยนาสอนน้ำคิงเด้อ บอกเลยไหม ไทยนาหุ่นพี่น้องสิอากาศพี่น้องหมูในแซ่ๆตัวนั้นยังบ่ได้ ประมาณหาตาเนี่ยแหละ
เอาจากตา ครับ
หาให้ หาตา ห้าตาพี่น้อง
มันได้สามตาปะเนี่ย สี่ตา
อืม อืม
หาตาหรือสี่ตาเนี่ย กินแม่คันกินเป็น
อืม ธรรมดาพี่น้อง จับมือพี่น้องอืม
ให้ ให้แมงดากินไม่กินซะ โอ้ย
อืม
จะปิดกล้องแล้ว
บอกแล้วไม่ปิดกล้องแล้วเพราะอะไร อุตส่าห์ปิดกล้องแล้วสั่นยังแล้ววะ นะมาถ่ายรูปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ถ่ายรูปนำกันเด้อ ประมาณหาตาสักพอละมั้ง อะไร
สวัสดีป้าลุงนะ
หัวพี่น้อง
ถ้ายิงทะเลไทย ถ้ายิงทะเลไทย
มาแล้วมาไทย หัวไผลอย
ฮะ
หัวไผ
หัวหัวเอาซอ
นี่สิ
แม่
น้ำผู้ไว้ยัง
หืม
น้ำผู้ไว้ยัง
มันก็
แล้วมันผู้ไว้ยังนั่นนี่วะ
มันก็
เอาหัวแล้วแล้วคือผู้ไว้อันนี้
เขาอยากขาขึ้นมาแล้ว
หาชาวหาแล้วสิ
แสง
หาแล้วสิขาหัวไหมติ
ฮะ
หาแล้วสิขาหัวบ่
หืม
นี่ว่าแล้วสิขาหัวบ่วะ
บ้าอะไรอ่ะ
อะโตโตว่าเอาแล้วสิขาหัวซะ ไถนาหุดพี่น้อง หน้าหุด น้ำหัว น้ำหัวแห้งๆ
อย่ามาใกล้เด้อ
อืม
นี่นี่พวกนี้
อืม
ตัดเนี้ย
อืม
เด้เด้บก
อืม
อยาก บกนี่ ใส่หัวใส่
ยังไม่แล้วพี่น้อง สวัสดีป้าลุงมาเลย
หืม
สวัสดีป้าลุงนะ ถ่ายเป็นอยู่นี่
ฮะ
ถ่ายเป็นอยู่นี่
เป็น
เป็นแม่นว่า
เป็น
อากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้อง
นั่งจ้อง นั่นยืนแน่
เมื่อยืน ร้อยมันปรับค่าได้
นะสายแรกก็ขาดเนาะ <laughs> เรียกตำหลังบ่ อ่า ถึงคิวสาวจ่อย
มามามา
คาดบัดเนี่ย
มา แล้วจอยมาเห็นหน้ากับผัวจ้าพี่น้อง
<laughs>
บ่แม่น
คนดูพี่น้องเอ้ยมาเลย นี่เป็นได้ให้ในเมื่อยบ่
บ่เมื่อยพี่น้อง
นี่พี่น้องสีมือเพิ่นนี่
แม่
สีมือจะจ่อยอันคาดให้ตะกร้านี่
เฮาก็บ่ทันเมื่อยดอกแต่เพิ่นก็เปลี่ยนไปแล้ว
อ่า นี่พี่น้อง เรียบร้อยพี่น้องไอ้บาทนี่
ร้อยไปอย่าติ
หรือให้นั่น เพิ่นเจ้าของเราคาดเองให้นะ ให้นี่เป็นสีมือชาวจ่อย
เออไปอยู่หน้าวะ
อ่า
เอฟ ซี พังไทยหรือว่าพังลาวพี่น้อง คลิปหน้าก็ขอ เอาไว้คลิปหน้าพี่น้องขอ บ๊ายบาย ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบายไปแล้วค่ะ